แม่แกให้แม่
จ้า
พ่อแกให้แม่
สบายดีพี่น้องสบายดียามเช้าๆเด้อ เฮ็ดกินพี่น้องเอ้ยปิ้งปลาแห้ง แล้วก็ สิเฮ็ดหวานพี่น้องเฮ็ดเด้ ได้มันอันนี้มามันหัวม่วงๆนั่นแล้วก็มันอันนี้มันแก้วพี่น้องมันแก้ว กำลังเฮ็ดน้ำกะทิน้ำกะทิก็เฮ็ดเองจ้าพี่น้องจ้า จ้า นี่จ้ะน้ำกะทินี่ คิดอยากของหวานพี่น้องเอ้ยแต่บ่เฮ็ดหวานแห้งดอกสาวจิ๋วย้าน เป็นเบาหวานเห็นก็จะเป็นเบาหวานละย้าน เฮ็ดธรรมดาบ่เฮ็ดหวานแห้ง กินหวานบ่ค่อยได้ จ้าเป็นตาแซ่บบ่พี่น้องจ้า ปิ้งปลาปั่นเช้าวันใหม่ถ้ากินข้าวเด้อลุงแม่อัน ปิ้งปลาอยู่ กินข้าวกับปิ้งปลาเนาะ
โดยโดยโดย
ปิ้งปลาแห้งบ่ทันแห้งวันใดซ้ำตากแดดอีก ตากเมื่อวานนี่ หิวแล้วบัดนี้ เด้พี่น้อง บ่ทันละแห้งคักสิตากอีกแดดหนึ่ง นี่จ้า ควนถ่วนๆบ่เห็นหยังเลย พี่น้องคันละเปื่อยซ้ำนี่ แดดส่องยามมื้อเช้า เด้ บ่ทันเปื่อยได้มัน
เบิ่ง พอไปนั่งกัน
หอมหอมพี่น้องเอ้ยสจิวใส่ใบอันน่ะม้วนใบเตยลงน้ำนี่เด้ เพิ่มความหอม
นั่งอยู่ลูกนั่งขนมหมดสิตก
เป็นตาแซ่บ โอ้พี่น้อง ตอนบักใหญ่บักใหญ่พี่น้องเอ้ยมันน่ะเป็นมันแก้วกับมันสีม่วงหั่นเด้พี่น้องจักมันหยัง มันม่วงมันสีอิฐนะแต่บ่แม่นมันแก้ว นี่จ้ะ เป็นตาแซ่บ แล้ววันใหม่กินข้าวได้ลูก
กินแล้วแม่ทำไมเฮ็ดนะมา
แตกมันแล้วกะทิก็ได้ จิ๋วใส่กะทิไว้
ข้าวอีกก็ข้าวคัดเมื่อวานนี่เบิดเลย
บ่
ข้าว60ปลายศอก เอาไปใช้หยัก
ส่งไปเบิดเลย
เอาไปใช้หยักไปเล่า
คาดไว้เบิดแหละบ้านเราเอาลงมาขายอยู่บ้านเรา
เร่งคัดให้มันแล้ว หลังก่อนสงกรานต์
เป็นตาแซ่บพี่น้องเอ้ย แต่จิ๋วบ่เฮ็ดหวานแฮงเด้บ่ได้เฮ็ดเหนียว บ่เฮ็ดเหนียวบ่เฮ็ดหวาน บ่เฮ็ดหวานแฮง
เลี้ยงให้กวงก็บ่ปานนั้นมันไม่ยอมเวลาโอ้
เป็นจั่งสิบ่มีเวลา สบายดีพี่น้องสบายดีอีกรอบเด้อจ้าเด้อ กินหวานแต่เช้าพี่น้อง เป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บ น้ำยังบ่ได้อาบ <laughs> หน้าสดพี่น้องเอ้ยน้ำยังบ่ได้อาบ อันนี้เป็นมันแก้วพี่น้อง อันนี้เป็น คล้ายๆเผือกเป็นมันม่วงนะพี่น้องมันหัวใหญ่ๆอย่าให้หัวอย่าให้เบิ่งหัว ซิวก็บ่ฮู้ชื่อพี่น้องว่ามันเป็นมันหยังนี่ นี่อันนี้นี่มันสีม่วงนี่พี่น้อง นี่จะเป็นแบบนี้ แม่น้องนี่เอาให้พี่น้องเอ้ยอยู่ห้องการพอวันใหม่มันสีม่วงนี่ แม่น้องนี่เอาให้มาปลูก จี้เฮ็ดบ่หวานแฮง ฮ้อนๆพี่น้อง ฮ้อน ยังบ่ได้อาบน้ำ หิว <laughs> กินข้าวแล้วพี่น้องกินข้าวแล้วก็มากินเห็ดของหวาน เฮ็ดแล้วซะจิก็สิตักให้ พี่ให้น้องแถวนี้แหละพี่น้องแบ่งปันกันกิน มันแก้วกับเพิ่นเอาให้ เอื้อยมื้อนั้นลงหาหน่อไม้แล้วได้มันแก้วขึ้นมา แล้วเลยเอาให้หัวหนึ่ง แต่มาต้มหวานใส่กัน บ่ได้ซื้อดอกพี่น้องเอ้ย กะทิมะพร้าวก็ได้น้อยหนึ่ง สจิ้วผ่ามะพร้าวไว้ด้นแล้วล่ะผ่ากาบมันออกหั้นนะ ก็เลยมันก็ได้บ่หลายเพราะมันเน่าเบิด เฮ็ดบ่ได้ขุ่นดอกพี่น้องเฮ็ดใสๆเพราะว่า ช่วงนี้จิ๋วบ่ค่อยกินหวานกินส่วนหลายกินเปรี้ยว มาเด้อแซ่บๆนำกันเด้อจ้าเด้อตอนเช้าพี่น้อง กินของหวานแต่เช้าเลย <laughs> มันจะเป็นมัวๆข้างหลังเพราะว่า มันแดดขึ้น หน้าสดพี่น้องยังบ่ได้ล้างหน้า <coughs> แม่ตะควรเราลงให้นาเราขึ้นมาสิตักให้เรา ให้หลายเติบอยู่ มันบ่มันพี่น้องเอ้ยเพราะว่ากะทิมะพร้าวน้อยแล้วจิ๋วบ่ได้ซื้อ คั้นเอาเอง ฮ้อน ฮ้อนพี่น้องเอ้ย เหลือม <coughs> พอดีแดดส่องทางหลังคันแดดขึ้นวิกลับมันก็บ่เหลือม แซ่บ มันอันนี้พี่น้องคล้ายๆกับเผือก พอเคยกินไหมพี่น้องจ๊ะ คล้ายๆเผือกเลย แซ่บพี่น้อง เฮ็ดเองกินเอง <laughs> โอเคพี่น้อง มาคราวนี้จิ๋วก็สิได้อำลาพระจากพี่น้องเด้อขอขอบใจ ทุกๆคน เข้ามาเบิ่งมาชมช่องจิ๋วบ้านนาเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็ให้กำลังใจจิ๋วมาตลอดเนาะแล้วก็สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องจิ๋วบ้านนาเด้อจ้าเด้อเพื่อเป็นกำลังใจคลิปต่อไปเด้อจ้า บ๊ายบาย